สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้วันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นะคะ เป็นวันที่ดาวพุธก็จะย้ายราศี ทีเนี้ยในคลิปนี้เป็นของชาวราศีเมษ เดี๋ยวเรามาดูว่าดาวพุธเนี่ยจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีเมษนะคะ วันที่ สาม สิงหาคมเนี่ยดาวพุธเนี่ยจะย้ายจากราศีมิถุนไปอยู่ที่ราศีกรกฎ อยู่ในกรกฎเนี่ยจนถึงที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ทีนี้ของคุณเนี่ยดาวพุธเป็นเรื่องอะไร ดาวพุธคุณเป็นดาวเจริญสาชะกับดาวเจริญอริ อ่าเราก็ดูกันสาชะอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยจะมีเพื่อนฝูงคุณน่ะมาเยี่ยมคุณที่บ้านนะ หรือจะมีการติดต่อสื่อสารกันกับเพื่อนฝูงคนรอบตัวเนี่ย โดยที่ว่าบางทีเราอยู่บ้านแต่เราจะได้ใช้กันผ่านพวกสื่อออนไลน์กันมากขึ้น อาจจะมีการไลน์หากันโทรหากันก็ได้นะคะ หรือมีเกณฑ์การเดินทางกับครอบครัวเพื่อนฝูงคุณเอง หรือบางคนมีการต่อซื้อขายเกี่ยวกับเรื่องบ้านรถที่ดินหรือที่ทำงานก็ได้ค่ะ หรือบางคนเนี่ยก็จะมีการ อ่า เขาเรียกว่า มีคนเข้ามาใช้บริการคุณ เช่น สมมุติว่าสาช้าเนี่ยมันความหมายหลากหลายนะ ลองไปปรับตามสถานการณ์ของแต่ละคนดูนะ อาจจะเป็นลูกค้าก็ได้ ลูกค้าเนี่ย ถ้าคุณมีร้านค้าอะไรเนี่ย มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการคุณ พูดง่ายๆเลยว่าเราก็ดูแลดูแลลูกค้าให้ดีๆ บริการลูกค้าให้ดีๆอย่างเงี้ย ก็อาจจะมี เอ่อ ก็เลยก็จะได้ลูกค้าเกิดขึ้นใช่ไหมคะ หรือบางคนเนี่ย สาช้าหมายถึงเรื่องสื่อก็ได้ อ่า เป็นรายการสื่ออะไรต่างๆเนี่ยมาสัมภาษณ์ ร้านอาหารคุณอย่างเงี้ย คุณมีร้านอาหารเนี่ยมาสัมภาษณ์ร้านอาหารคุณเองก็ได้เหมือนกันนะ คือเราก็ ก็ต้องคุยกับพวกคนทำสื่อพวกเนี้ย พูดจาดีๆอะไรดีเนี่ย แล้วสื่อเนี่ยบางทีเขาอ่ะ เขาอาจจะคุณไปลงในช่องทางสื่อออนไลน์ต่างๆว่าร้านคุณเนี่ยสะอาดเรียบร้อย เขาเรียกว่าสะอาดบริการดี คุณก็จะได้ลูกค้าเข้ามาก็ได้ เหมือนกับมีสื่อตรงเนี้ยเข้าไปช่วยโปรโมทร้านคุณเองใช่ไหมคะ อันนี้ก็ต้องดูแต่คนนะ ทีนี้ ดาวพุธเองอ่ะเป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วย แสดงว่าเราก็ต้องระมัดระวังละ เพราะความเป็นอริเนี่ยมันก็ต้องมีละ คืออะไรล่ะ อริอยู่ในพัน เอ่อ อยู่ในเรือนพันธุ เราก็มองว่าในเรื่องของการจัดการบริหารเรื่องครอบครัวคุณเองเนี่ย หรือในครอบครัวคุณเองอ่ะ เป็นคำถ้าเป็นดาวพุธเราก็ต้องพูดจากันด้วยเหตุและผล พูดจากันดีๆ พูดจาแบบไม่ตะคอกใส่กัน ไม่พูดจาบูลลี่ใส่กันเนี่ย น่าคิดว่าเนี่ยในครอบครัวคุณอ่ะมีความสุขเกิดขึ้นนะ แต่ เรามองในมุมลบเนี่ยอริคือปัญหาอุปสรรคคือใครล่ะ อาจจะมี เนี่ยศัตรูเก่าศัตรูใหม่เองคู่แข่งขันทางการค้าเจ้าหนี้หนี้สิน หรือบุคคลอื่นเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเนี่ย เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวคุณเองหรือเกิดขึ้นกับบ้านรถที่ดินในที่ทำงานก็ได้ ก็ต้องดูว่าในบริบทของใครเกิดเรื่องอะไรแต่ทุกอย่างถ้าเกิดขึ้นก็ขอให้ใจเย็นมันมีวิธีแก้ไขกันทั้งนั้นนะคะ คุณอาจจะได้ มีคนเข้ามาช่วยเหลือไกล่เกลี่ยทำให้ปัญหาตรงนั้นคลี่คลายไปทางที่ดีได้นะเพราะอะไรอ่ะพุธน่ะ อยู่ในราศีกรกฎดาวเจ้าเรือนราศีกรกฎคือดาวจันทร์พุธอยู่ในจันทร์ก็เรียกคู่มิตรอ่าเห็นไหมคุณก็จะมีมิตรเข้ามาช่วยเหลือ แต่ทีนี้ อย่าลืมนะว่า ในเรือนพุธคุณเนี่ย ในเรือนอริคุณน่ะมีดาวอังคารอยู่ ซึ่งดาวอังคารน่ะเป็นดาวเจ้าเรือนอะไรล่ะ ดาวอังคารน่ะเป็นเจ้าเรือนของตัวคุณเอง ตนุ กับ มรณะอยู่ในเรือนอริ แสดงว่าตัวเราก็สามารถเป็นปัญหาได้เหมือนกันนะ หรือคุณจะ ทำอะไรต่างๆจะมีการเดินทางเกิดขึ้นไหมหรือเอ่อ ของแต่ละคนน่ะว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเพราะมาอยู่งี้ปุ๊บ พุเอ่ออังคารอยู่เรือนพุธเป็นคู่วิวาทะคู่ขัดแย้งเราก็รู้ว่าถ้าเราเป็นคนพูดจาตรงไปตรงมาเนี่ยมันก็สามารถเกิดปัญหาเกิดขึ้นได้ใช่ไหม เห็นไหมคะเนี่ยก็อาจจะมีเกิดขึ้นได้แต่ทุกอย่างเนี่ยก็ขอให้เอ่ออย่าวู่วาม ใจเย็นๆอย่าหุนหันพลันแล่นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยสามารถ แก้ไขกันได้นะให้ใจเย็นอ่ะคือในกรณีคนที่พูดจาตรงๆอ่ะพูดจาตรงไปตรงมาพูดจาที่แบบอืมเรียกว่า พูดจากวนๆอะไรอย่างนี้ก็ได้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะ เรื่องอย่างเงี้ยเห็นไหมคะว่าจะเล็งกับดาวเสาร์เนี่ยอังคารเพราะอังคารกับเสาร์เนี่ยเล็งกันอยู่เนี่ย ถึงวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมยังไงคุณต้องระมัดระวังในเรื่องอะไรบ้างล่ะที่น้าเคยแนะนำไปอาจจะเป็นเรื่องของอารมณ์ก็ได้ค่ะก็ต้องดูแต่ละคนนะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานคุณเองกับคนใกล้ตัวก็ได้เห็นไหมมันจะมีไปกระทบตรงนั้นนะก็ดูกันดีๆนะคะ หรือเอ้าเราเป็นคนที่พูดจาดีพูดจา อย่างพูดจาดีบางทีเนี่ยอย่างที่ยกตัวอย่างเช่นมีรายการอะไรมาทำสื่อ มาทำรายการอาหารอ่าในเรื่องของคุณเอง คุณพูดจาดีแต่ผลก็ เขาเรียกว่า รายการนี้ออกไปบางคนอาจจะ เข้ามา ร้านใช้ร้านมาก็เรียกมามากินอาหารร้านคุณเยอะ เราอาจจะเจอคนที่พูดจาไม่เพราะก็ได้ พูดจาตรงไปตรงมาอ่าทีนี้ถ้ามันมีแบบเนี้ยนั่นคือว่าเราควรระมัดระวังไหม ไม่จำเป็นต้องไปต่อล้อต่อเถียง ถ้าคุณไปต่อล้อต่อเถียงยังไงอ่ะมันก็ดูไม่ดีในสายตาของคนอื่นอยู่แล้ว แล้วก็จะทำให้ปัญหาเกิดขึ้นด้วย เพราะว่าอังคารน่ะเรียงกับเสาร์ใช่ไหมคะ ก็ให้ดูกันให้ดีๆ รวมถึงเรื่องสุขภาพ ถ้ามีการเดินทางเกิดขึ้นอ่า คุณก็ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วย อาจจะเป็นการท้องเสียก็ได้ หรือปวดท้องก็ได้นะ และอย่างเงี้ยอังคารกับเสาร์เนี่ยก็ต้องมองว่ามันอาจจะมีการต้องไปหาหมอไปฉีดยาไหม ก็ต้องดูดีๆนะ เพราะแต่ละคนก็ต้องแตกต่างกันไปนะคะ ตาม อ่าเขาเรียกว่าบริบท การใช้ชีวิตของแต่ละคนด้วยนะคะ ก็คลิปนี้มีแค่นี้นะคะ ไว้เจอคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิป กดติดตาม กดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนพบแต่ความดีไม่ความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ